มีข่าวว่าเชลซีอาจพิจารณาปล่อยตัวเปโดรเนโต้นะครับในตลาดซัมเมอร์หน้านะครับ มีรายงานข่าวจากแอตแลนติกครับรายงานบอกว่าเชลซีอาจจะพิจารณาปล่อยตัวเปโดรเนโต้แข้งตัวรุกตัวเก่งของทีมออกจากทีมหลังจบซีซั่นนะฮะแม้ว่าจะมีการปฏิเสธข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เอนโซ มาเรสกามีตัวเลือกมากขึ้นในแนวรุกหลังเชลซีเสริมทั้งจอเปโดเอสเตวาวิลเลียนเจมี่กิตเทนแล้วก็อเลฮานโดรกานาโช แม้ว่าเปโดรเนโต้ครับจะยังเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นนี้ทำไปแล้ว สี่ ประตูอีก สอง แอสซิสต์จาก สิบสาม เกมในพรีเมียร์ลีกแต่การที่เอสเตวาค่อยๆแทรกขึ้นมาและโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจทำให้ตำแหน่งของเขาเนี่ยอาจจะสั่นคลอนในระยะยาวนะครับ นอกจากนี้ซัมเมอร์หน้าทีมจะได้ตัวโจนี่เกวนด้าตัวรุกจากสปอร์ติ้งเซ็นมาด้วยนะครับที่เซ็นมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วและอาจจะทำให้ทีมเนี่ยคิดเรื่องการปล่อยตัวแนวรุกบางคนออกจากทีมไป ทางสื่ออย่างเดลติกครับเผยว่ามีสโมสรชั้นนำของยุโรปได้ติดต่อขอซื้อเปโดเนโตจากเชลซีตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกตอบปฏิเสธอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างไรก็ตามนะสื่อเจ้าดังก็บอกว่าสถานการณ์หลังจบฤดูกาลนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเปโดเนโตจะยังคงเป็นตัวหลักแต่เริ่มมีการเรียกร้องมีกระแสของแฟนบอลเนี่ยอยากจะให้เอสเตวาวิลเลียนเป็นตัวจริงทางฝั่งขวาก่อนเขานะครับ เปโดเนโตนะครับลงเล่นให้เชลซีรวมทุกรายการ หกสิบเก้า เกมทุกรายการทำ สิบสาม ประตูอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับ โอ้โหก็ถือว่าน่าสนใจนะก็มีข่าวโหมขึ้นมาว่าทางเชลซีอาจจะพิจารณาปล่อยตัวเขาก็ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเพราะว่าแฟนบอลบางส่วนก็เรียกร้องอยากจะให้ทีมเนี่ย ดันเอสเตวาวิลเลียนนะครับขึ้นมาพิชิตทางกราบขวานะของทางสิงห์บลูเชลซีไปเลยนะครับแต่ฟอร์มของเปโดรเนโตก็ดีมากๆนะ เป็นคนสำคัญของเอนโซมาเรสกาเลยแหละต้องบอกว่าอยู่ในชุดที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์ในแนวรุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอ้โหฟอร์มดีด้วยนะครับความเร็วเนี่ยเร็วจี๋เลย ต้องบอกว่าเร็วจี๋เลยนะครับเมื่อคืนก็ถือว่าโดดเด่นอีกคนหนึ่ง ไปดูข่าวสารของเฟเดริโกเคียซ่ากันต่ออนาคตเคียซ่าอยู่ที่โมซาลาไปไกลแค่ไหนในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ถ้าว่าโมซาลาไปเล่นบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เคียซ่าเนี่ยได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นนะ รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะระงับการปล่อยตัวเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวหากว่าโมซาลาผ่านเข้ารอบลึกกับอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะฮะ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยพอฟื้นความมั่นใจกลับมาหลังบุกเอาชนะเวสต์แฮมเมื่อคืน สองศูนย์ นะครับซึ่งทั้งโมซาลาและก็เคียซ่าเป็นตัวสำรองไม่ถูกส่งลงสนาม ในขณะที่เคียซ่าลงเล่นไปเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งการอ่าซึ่งการอยู่ในสถานะตัวสำรองทำให้เกิดการคาดเดาว่าเขาจะย้ายทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการไปเล่นในอิตาลีนะฮะ อย่างไรก็ตามนะการย้ายทีมของเคียซ่ามีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับเนื่องจากโมซาลาต้องเดินทางไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์ทวีปที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้และจบลงวันที่ สิบแปด มกราคม ซึ่งอาจจะทำให้การปล่อยตัวมีความซับซ้อนมากขึ้นนะฮะจากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ก็บอกว่าแม้ลิเวอร์พูลจะไม่ขวางการย้ายทีมของเคียซ่าแต่พวกเขาก็ไม่ต้องการให้ทีมอ่อนลงหากทัพมัมมี่เนี่ยทำได้ดีในบอลชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาครับได้ทำให้การกลับมาของซาร่าต้องล่าช้าออกไปอีกถ้าเข้ารอบลึกนะฮะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อกับผู้เล่นในแนวรุกของทีมไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซัก อูโก เอกิติเก้ ฟอเรนเวียส หรือโคดี้กักโปนะครับ ก็ต้องมองทางด้านของเคียซ่าเนี่ยอยู่ในแผนยาวๆเลยนะฮะอาจจะเป็นไปได้ครับอนาคตเคียซ่าอยู่อยู่ในช่วงตรงนี้แหละนะฮะ ถ้าหากว่าโมซาลาห์ไปไกลกับอียิปต์ในรอบลึกๆของศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่จะกลับมาร่วมทีมเนี่ยมันล่าช้าออกไปอีกครับมันก็ต้องใช้แล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บในแนวรุกด้วยครับและใครจะมาเป็น backup ถ้าหากว่ามีเคียซ่าถ้าหากไม่มีเคียซ่าก็ต้องรอติดตามนะก็ต้องรอติดตาม วอลคอตชมรีซเจมส์โดดเด่นแดนกลางนะครับเมื่อคืนนี้ถือว่าโอ้โหดีมากๆนะฟอร์มเจ๋งจริงรีซเจมส์เชลวอลคอตครับอดีตกองหน้าอาร์เซนอลครับชื่นชมรีซเจมส์กัปตันทีมเชลซีหลังผลงานอันยอดเยี่ยมในเกมดาร์บี้แมตช์ลอนดอนซึ่งเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง กับอาร์เซนอลเมื่อคืนเกมระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยถูกยกให้เป็นการดวลกันระหว่างไกเซโดกับดิแคนไรซ์สองกองกลางระดับโลกแต่กลับเป็นรีซเจมส์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแดนกลางนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทางด้านของรีซเจมส์ครับจะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแต่กลับถูกโรเมโอลาเวียเนี่ยบีบให้ต้องเล่นในแดนกลางแทนเจมส์ได้ลงเล่นเคียงข้างกับไกเซโดโดยมีเอนโซ ฟร์นันเดสยืนตำแหน่งสูงกว่าในเกมที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ฉะนั้นของเชียววอลคอตเขาก็บอกว่า ความสามารถรอบด้านของรีซเจมส์นั้นยอดเยี่ยมมากเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่โทมัสทูเคิลสามารถเลือกใช้ได้ในบางเกมให้กับทีมชาติอังกฤษ คุณได้เห็นการจ่ายบอลลูกตั้งเตะของเขาซึ่งสำคัญมากสำหรับหลายสโมสรแล้วก็ทีมชาติสิ่งที่ผม ได้ยินเป็นอย่างสิ่งที่ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นพัฒนาการของเขาคือการเติบโตแล้วก็ทักษะความเป็นผู้นำของรีซเจมส์ ในอดีตเขาเคยถูกตั้งคำถามว่าเขาเป็นผู้นำและก็กัปตันทีมได้หรือไม่และเห็นได้ชัดเลยว่าเขาทำได้กับผลงานในวันนี้นะครับ เป็นผู้นำที่โดดเด่นต้องบอกว่ารีซเจมส์นี่โดดเด่นมากๆนะครับตอนนี้ถือว่าเป็น key man อีกคนหนึ่งเลยแหละของสิงห์บลูเชลซีที่ขาดไม่ได้นะครับ โอ้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะฟอร์มใช้ได้ดีด้วยนะครับ ถือว่าสถานการณ์ของรีซเจมส์ตอนนี้กำลังไปได้สวยหลังจากที่โอ้โห ฤดูกาลนี้แล้วเจออาการบาดเจ็บเล่นงานนะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจออาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะมาก ไม่ค่อยได้เล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยพอได้เล่นแล้วโอ้โหฟอร์มแบบสุดสะเดานะครับ รีซเจมส์เองเขาก็เผยว่าผลเสมออาร์เซนอลเมื่อคืนเนี่ยบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของทัพสิงห์บลูซึ่งเหลือผู้เล่นแค่สิบคนกว่านะครับถือว่า เหลือตั้งแต่สิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะของเกมนะฮะ ฉะนั้นของ ริชเจมส์นะก็บอกหลังเกมบอกว่า น่าผิดหวังนะที่ทีมได้แค่แต้มเดียวเราเหลือเล่นสิบคนตั้งแต่ต้นเกมนะซึ่งนั่นทำให้เกมยากลำบากเราครองบอลได้มากกว่าตอนที่ตัวเท่ากัน สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ทุกคนเห็นแล้วว่าเราอยู่ตรงไหนและกำลังต่อสู้เพื่ออะไรวันนี้คงเป็นเครื่องยืนยันที่สำคัญแม้ว่าเราต้องการชัยชนะนะแต่ก็มีข้อดีมากมายเราทำงานหนักมากมีการวิเคราะห์มากมายจากทีมที่วางแผนวิธีการเล่นที่มันถูกต้องในแบบที่มาเรสกาคิดว่าจะสร้างความอันตรายให้กับอาร์เซนอลได้ผมคิดว่าอาจจะมีใบแดงอีกใบผู้เล่น เจ็ดถึงแปด คนที่โดนใบเหลืองมันคือลอนดอนดาร์บี้ทุกคนต้องการชัยชนะนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของริชเจมส์นะก็เชื่อว่าโอ้โห ก็ถือว่าดีพอตัวเมื่อคืนนะฮะ เจาะอาร์เซนอลสะท้อนความแข็งแกร่งของทางไอ้ของไอ้ปืนโตก็โดนแบบโดนเหมือนกันนะโดนเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ก็ถือว่าสุดท้ายกลายเป็นผลเจ้าเสมอที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะเจ้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ